สวัสดีครับ รายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับ ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรกลุ่มพันเอกพิเชษฐ์สุบรรณแสงพันธ์ ที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายกฎหมายสำนักงานหนังสือพิมพ์ทันใจนิวและที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายกฎหมายสำนักงานกฎหมายสยามระพีครับ วันนี้เราพบกันในวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคม 2566 รายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทน เรายังเกาะติดการรื้อถอนกำแพงอิฐบล็อก ประตูเหล็กนะครับ ในพื้นที่ตำบลรูสมิแลอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี ขออนุญาตเท้าความไปนิดเดียวนะครับเรื่องนี้ เนื่องจากมีบุคคลไปทำกำแพง ล้อมรอบแล้วก็มีประตูปิดกั้นการเข้าออก ที่ดินของประชาชนอยู่ตรงนั้นทั้งมีโฉนดและไม่มีโฉนดรวม14แปลง เนื้อที่รวมทั้งหมด120ไร่ กลุ่มผู้บุกรุกก็ได้ทำกำแพงอิฐบล็อกทำรั้ว ห้ามเข้า นะครับก็ได้ทำเรื่องร้องเรียนมายังสำนักงานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรเราให้คำแนะนำข้อกฎหมายไปในหลายข้อทีเดียวนะครับหนึ่งในนั้นก็คือว่าผู้ร้องเอง ยื่นต่อศาลปกครองจังหวัดยะลา ว่าการทำกำแพงก็ดีรั้วทั้งหมดนั้นก็ดี ส่วนหนึ่งน่าจะมีการลุกล้ำไปในที่สาธารณประโยชน์ เมื่อวันที่ 7 กันยายน 2516 นี้เองนะครับ ศาลพิพากษาให้ผู้ถูกฟ้องคดีดำเนินการเพื่อมีการรื้อถอนกำแพงอิฐบล็อก หรือประตูเหล็กส่วนที่รุกล้ำในทางบกและทางคูน้ำอันเป็นทางสาธารณประโยชน์ตามอำนาจหน้าที่นะครับ เพื่อให้ผู้ฟ้องคดีและประชาชนทั่วไป สามารถใช้ประโยชน์ ที่หรือทางสาธารณประโยชน์ดังกล่าวได้ ทางนี้ ภายใน 60 วันนับแต่วันคดีถึงที่สุด คดีนี้เราไม่แน่ใจนะครับว่าผู้ถูกฟ้อง ท่านได้ยื่นอุทธรณ์หรือไม่ถ้ายื่นอุทธรณ์นะครับท่านก็ยังมีสิทธิ์นะครับต้องรอคำสั่งศาลอุทธรณ์ก่อน แต่ถ้าไม่ได้อุทธรณ์นะครับภายในวันที่ 7 เดือนพฤศจิกายนนี้ก็จะต้องมีการรื้อถอนตามคำสั่งของศาลปกครอง เราไปติดตามดูวันนี้ในช่วงเวลาประมาณ 14:25 น.ครับ ผู้สื่อข่าวเราไปสังเกตการณ์ไปดูภาพสั้นๆนะครับว่าวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเชิญครับ ครับ ดูตามคลิปข่าว ผู้ส่งข่าวเข้ามาเวลา 14 นาฬิกา 25 นาทีของวันที่ 29 ตุลาคม 2566 ทุกอย่างยังไม่มีการรื้อถอนแต่อย่างใด แต่ข้อสังเกตอย่างหนึ่งผู้สื่อข่าวเราเห็นก็คือว่าตรงเสาไฟฟ้าต้นใหญ่ๆ นั้น ก็จะมีกล้องวงจรปิดติดอยู่ เพราะฉะนั้นการทำข่าวของพวกเราเองก็ต้องใช้ความระมัดระวัง เนื่องจากตรงนั้นก็เป็นพื้นที่ค่อนข้างจะอันตรายทีเดียว แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ทีมงานพวกเราก็ปักหลักเพื่อทำข่าวเรื่องนี้ในการช่วยเหลือประชาชนชาวตำบลรูสะมิแล อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานีอย่างต่อเนื่อง ผมได้ดูคำร้องเรียนมาแล้วนะครับ ก็มีการย้ายหมุดเขตหลักเขตของที่ดินด้วย เพราะฉะนั้นในขบวนทางอาญาเราต้องแยกกันกับศาลปกครอง วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ แต่เราจะติดตามเรื่องการรื้อถอนกำแพงอิฐบล็อกนะครับ ประตูเหล็กที่มีการปิดกั้นไม่ให้ประชาชนเข้าพื้นที่ตัวเองได้อย่างต่อเนื่อง วันนี้ผม Wichit Dittaprasop ครับ ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ อตร. ลาไปก่อน สวัสดีครับ